แคลอรี่ถึงแต่โปรตีนไม่ถึงสร้างกล้ามเนื้อได้ไหม สวัสดีครับทุกคนเทอร์โบจาก Fit or Fat ครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะมาอธิบายเรื่องนี้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าแคลอรี่เรามันถึงเนี่ยต่อวันเนี่ยแต่ว่าปริมาณโปรตีนเรามันไม่เพียงพอมันไม่ถึงเนี่ยมันจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ไหมนะครับทีนี้ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำเลยคือกินยังไงก็ได้ให้แคลอรี่มันเกินจากที่เราต้องการได้รับต่อวันก่อนนะครับเพื่อจะ build muscle เพื่อจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยแล้วมันกินยังไงอ่ะพี่สมมุตินะครับวันวันหนึ่งอ่ะเราต้องการแคลอรี่อยู่ average นะประมาณ 2,000 แคลนะครับถ้าเกิดเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้ออยากจะเพิ่มน้ำหนักนะเราก็ควรจะกินบวกขึ้นไปหน่อยนะครับให้มันเกินขึ้นมาหน่อยเกินทีละหน่อยเกินทีละหน่อยนะครับไม่ต้องรีบร้อนอ่ะไม่ต้องรีบร้อนแบบว่าสมมติว่ากินอยู่ 2,000 แล้วเพิ่มไปเลย 500 แคลอะไรอย่างเงี้ย มันได้ก็ได้ก็จริงนะแต่ว่าไขมันมันจะตามมากขึ้นไปนะครับตามขึ้นไปเร็วมากเกินไปนะครับสิ่งที่ควรทำเลยคือเพิ่มประมาณ 200 แคลครับเพิ่ม 200 แคล 200 แคล 200 แคลแบบนั้นนะครับแล้วทีนี้สิ่งที่เราเพิ่มอ่ะเพิ่มจากอะไรเพิ่มจาก carb ได้ไหมเพิ่มจากโปรตีนได้ไหมจริงๆอ่ะมันเพิ่มได้ทั้ง2แบบเลยครับเพิ่มได้ทั้ง2ส่วนเลยแต่ทีนี้ในคำถามคือถ้าเกิดว่าแคลอรี่มันถึงแคลอรี่มันพอเนี่ยแต่เกิดโปรตีนมันไม่ถึงมันสร้างได้ไหมจริงๆแล้วมันควรจะสร้างได้ถูกไหมครับแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าปริมาณโปรตีนต่อวันเราไม่เพียงพอนะครับความเขาเรียกว่าแทนที่ร่างกายเนี่ยจะสร้างกล้ามเนื้อได้เต็มประสิทธิภาพมันก็อาจจะได้ไม่เต็มประสิทธิภาพก็ได้นึกออกไหมครับเพราะปริมาณพลังงานที่มันเกินขึ้นมามันเกินจากอะไรเราไม่รู้ใช่ไหมครับปกติแล้วถ้าเกิดเราคุมอาหารดีๆเราคำนวณอาหารดีๆเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแคลเรามันจะต้องเกินแบบนี้มันเกินมาจากไหนเกินจากข้าวไหมเกินจากโปรตีนไหมเราจะรู้แต่ถ้าเกิดว่าคำถามแบบนี้แสดงว่าไม่รู้ว่ามันเกินมาจากอะไรเกินมาจากข้าวไหมหรือว่าเกินมาจากน้ำตาลหรือว่าอาหารที่มันไม่ได้มีประโยชน์ที่มันไม่ได้ส่งเสริมต่อการเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักที่มันดีนึกออกไหมครับเพราะถ้าอย่างนั้นนะเราเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปแบบนั้นนะครับน้ำหนักมันเพิ่มจริงแต่ว่ากล้ามเนื้อมันตามขึ้นมาได้ทันไหมนะครับหรือว่าโตขึ้นมาได้ทันไหมอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับอันนี้คือจุดตัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยคือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อ build muscle อย่างเงี้ยก็ควรจะต้องคำนวณให้รู้ด้วยนะครับว่าโปรตีนที่เราต้องการต่อวันอ่ะมันเท่าไหร่นะครับมันเท่าไหร่แน่แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ไขมันดีเท่าไหร่แน่นะครับควรจะกินตามนั้นไอแคลอรี่ที่เกินมาก็เป็นควรจะเป็นแคลอรี่จากอาหารที่มันส่งเสริมกับเป้าหมายของเราอ่ะนึกออกไหมครับว่าเกิดเราอยากจะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยแคลอรี่ที่มันเกินขึ้นมาควรจะเป็นอะไรเป็นโปรตีนเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับไม่ควรจะมาแบบจากน้ำตาลหรือว่า junk food อะไรพวกนั้นนะมันก็จะสามารถมันแบบ มันไม่ make sense อ่ะมันไม่สามารถทำให้เป้าหมายของเรามันไปถึงได้เร็วนะครับมันอาจจะแบบ slow อาจจะช้าอาจจะแบบหลุดออกนอกลู่นอกทางไปก็ได้แล้วก็อีกที่สำคัญเลยนะครับเวลาคนเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อสิ่งที่ตามมาคือไขมันครับ fat มันจะตามมาแน่นอนยิ่งถ้าเกิดคนกินแล้วแบบไม่คำนวณไม่ดีนะสารอาหารที่ได้รับเข้ามามันไม่ดีนะ fat มันจะตามขึ้นมาเร็วมากๆนะครับก็จะกลายเป็นปัญหาต่อไปอีกว่าโหน้ำหนักเพิ่มแล้วอะแต่ mass ไม่ค่อยเพิ่มเลยแต่ fat ตามขึ้นมาเยอะนะครับอันนี้คือปัญหานะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ควรจะรู้ก่อนว่าโปรตีนต้องการเท่าไหร่ต้องกินให้ถึงกินให้พอมันจะดีที่สุดนะครับมันจะดีที่สุดต่อเป้าหมายในการสร้างน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อของเรานะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่ๆมาลงนะแล้วก็ใครอยากจะ train ออนไลน์นะครับเพิ่มน้ำหนักเพิ่ม น้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับลดไขมันนะครับลด fat เนี่ยแล้วก็อยากจะมีหุ่นที่มันดีขึ้น หรือว่าน้ำหนักมันตันมา yoyo effect หรือว่าระบบเผาผลาญต่ำนะแต่ไม่รู้ว่าต้องกินยังไงนะครับในคอร์ส train ออนไลน์ที่ผมทำตอนนี้เป็นคอร์ส train 3 เดือนนะครับจะบอกหมดนะครับจะคำนวณให้แบบละเอียดหมดเป็นรายบุคคลนะครับเป็นคอร์ส train ส่วนตัวนะสิ่งที่ได้คือโปรแกรมอาหารนะครับต้องกินอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างต้องเพิ่มต้องลดอะไรตอนไหนบ้างโปรแกรมที่ 2 คือโปรแกรมออกกำลังกายนะครับอันที่ 3 คือโปรแกรม cardio นะครับกี่นาทีหัวใจเต้นเท่าไหร่กี่วันกี่ วันหนึ่งอ่ะกี่นาทีกี่อาทิตย์หนึ่งกี่นาทีเดือนหนึ่งกี่นาทีนะครับมีแบบละเอียดหมดเลยนะครับทุกคนจะเห็นภาพกว้างหมดเลยว่าต้องทำอะไรบ้างติดขัดอะไรตรงไหนคุยกับผมสอบถามผมให้ผมแก้ปัญหาได้ตลอด 3 เดือนนะครับในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่หน้า bio มาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะตอนนี้กำลังปั้นให้ไปถึงแสน sub ให้ได้ครับ